คุณเคยมีปัญหาผิวบาง หน้าโทรม ไม่อิ่มฟู ไม่เต่งตึงหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาลองสูตรธรรมชาติที่เห็นผลจริงภายใน เจ็ด วัน ผิวจากที่หมองคล้ำดูไม่สดใส จะค่อยๆฟื้นตัวกลายเป็นผิวที่อิ่มฟูเด้งเต่งตึง และดูสุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจน มาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนผสม อะโวคาโดสุกบด สอง ช้อนโต๊ะ อะโวคาโดนั้นจะช่วยเติมไขมันดีและกระตุ้นคอลลาเจน จะช่วยให้ผิวของคุณแข็งแรงและผิวเต่งตึงขึ้น โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตนั้นจะช่วยผลัดผิวเบาๆ และจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น ผิวใสอิ่มน้ำ น้ำผึ้งแท้ หนึ่ง ช้อนชา น้ำผึ้งนั้นจะช่วยดึงและล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิว ผิวบางที่โทรมจะกลายเป็นผิวเด้งฟูสุขภาพดีขึ้น วิธีทำผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีม นำมาทาพอกทั่วหน้า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เว้นดวงตาและริมฝีปาก แนะนำทำสูตรนี้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เมื่อครบเวลาล้างออกด้วยน้ำเย็น ผิวคุณจะเริ่มอิ่มฟูขึ้น เห็นผลทันทีหลังพอก และทามอยเจอร์บางๆตาม ผลลัพธ์เมื่อครบ เจ็ด วัน ผิวคุณจะดูกระจ่างใสและนุ่มขึ้น ริ้วรอยเล็กๆดูตื้นขึ้น เพราะผิวเด้งอิ่มน้ำ ผิวบางที่ดูโทรมจะฟื้นตัวเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มาลองทำสูตรนี้แล้วแชร์ผลลัพธ์ของคุณในคอมเมนต์กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีให้ด้วยค่ะ